โหคุณลูกค้าใส่ชุดนี้แล้วดูสวยจริงๆเลยนะคะเหมาะสมกันเชียวอยากจะเกิดมาคู่กันเลยค่ะ
เออคือว่า
พูดอะไรของคุณอ่ะคนนี้ตั้งหากกับแฟนผมอะ
อะเหรอคะ
คุณเลขาจากนี้ต่อไปคุณโดนไล่ออกแล้วครับ
ฮะ
เราไปกันเถอะ
หยีเธอไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เดี๋ยวฉันรีบไปคุยกับเฟิร์สให้เอง
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่ติดว่าหยีต้องจ่ายค่าห้องทุกเดือนนะหยีก็คิดจะลาออกจากที่นี่อยู่แล้วอะ
อ๋อ พอดีเชอรี่รู้จักคนคนหนึ่งอ่ะ เขากำลังอยากจ้างคนทำงานอยู่พอดี หรือว่าหยีอยากไปลองดูก่อนไหมล่ะ
จริงเหรออุ้ยขอบคุณมากนะ
ยายคนนี้อ่ะเป็นครูของเฟิร์สตอนสมัยเรียนอยู่ เขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ แต่หลังจากที่ขาแกเดินไม่ได้ บางทีก็อารมณ์ไม่ดีไปบ้างอะค่ะ แล้วเชอรี่ก็สบายใจได้สักทีถ้ามีหยีช่วยดูแล
คุณยายคะ หนูชื่อยาหยีนะคะ หลังจากนี้หนูจะเป็นคนดูแลคุณยายเองค่ะ ยายคะทานน้ำก่อนค่ะ
อุ้ย อุ้ยร้อนขนาดนี้จะมาลวกมือกันหรือไง ไปเทมาใหม่
ร้อนไปเหรอคะ แก้วมันก็อุ่นๆกำลังพอดีนะคะ
บอกให้ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนสิ ยืนอยู่ทำไม
เออได้ค่ะ คุณยาย นี่ค่ะ
เย็นขนาดนี้จะกินได้ยังไง ไปเทมาใหม่ น้ำนี่ทำไมมีกลิ่นอะไรแปลกๆเนี่ยฮะ ไปเทมาใหม่ นี่เธอไม่คิดจะล้างแก้วให้ฉันเลยเหรอคิดจะแกล้งคนแก่หรือไง ไปเทมาใหม่
แต่หนูเปลี่ยนให้คุณยายหลายแก้วแล้วนะคะ คุณยายต้องการน้ำแบบไหนกันแน่อะ
นี่เธอบ่นฉันเหรอ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปเลย ตำแหน่งคนใช้ของยายอ่ะ มีคนมารอคิวต้องเยอะแยะ
เชอรี่อุตส่าห์หางานให้หยีไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนอะหยีก็ต้องอดทนเอาไว้ ขอโทษนะคะคุณยายเดี๋ยวหนูไปเทมาให้ใหม่นะคะ คุณยายคะเสื้อผ้าซักเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุ้ยเสื้อผ้ายังเลอะอยู่เลย เอาไปซักใหม่ไป เร็ว เอาไปซักเดี๋ยวนี้ รีบๆเอาไปซักเลย
ได้ค่ะ
นี่เธอมาหาฉันมีธุระอะไรเหรอ
พอดีเชอรี่มีเรื่องอยากให้คุณยายช่วย ช่วยเล่นงานนางนั่นให้มากกว่านี้อีก
ฉันก็สงสัยนะทำไมเชอรี่ถึงเกลียดยาหยีได้ขนาดนี้
แล้วใครใช้ให้มันไม่เจียมเนื้อเจียมตัวมายั่วเฟิร์สของฉันกันล่ะคะ
ได้ยินหรือยังจ๊ะยาหยี
ฮะยาหยีเหรอ
คุณยายเป็นอะไรคะ ยายเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่ต้องมายุ่งไป
ยาย
ไม่ต้องมายุ่ง
ยายให้หนูช่วยเถอะนะ
ก็บอกว่าไม่ต้องไงไป ไม่ต้องมาช่วยไป
ยายมันคือหน้าที่ของหนูนะคะหนูทำได้
ไม่ต้องเข้ามาไป เธอไม่ต้องคิดเลยนะว่าทำแบบเนี้ยแล้วฉันจะขอบคุณเธอ ก็อย่างว่าแหละ งานนี้ยังไงเธอก็ได้เงินเดือนอยู่ดี
ใช่ค่ะตอนนี้หยีได้เงินเดือนตั้ง8,000เลยนะคะตอนเนี้ยหยีมีความสุขมากกว่าตอนทำงานที่ออฟฟิศอีกค่ะ
อะไรนะแค่8,000นี่เธอโง่หรือเปล่าเนี่ย ตำแหน่งคนใช้ของฉันน่ะได้เงินเดือนเดือนละหลายหมื่นเลยนะ ทำไมเธอได้น้อยจัง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหยีเป็นคนที่โดนไล่ออกมาได้เท่านี้หยีก็พอใจแล้วคุณยายไม่ต้องเป็นห่วงหยีแล้วค่ะ
ไม่ได้ ยายไม่ต้องขอบคุณหนูก็จริงแต่ยายเห็นคนอื่นเอาเปรียบหนูไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอทำอะไรอ่ะ
ไหนๆก็ได้ยินหมดแล้ว เก่งมากใช่ไหม
นี่ทุกอย่างที่คุณพูดมาเป็นเรื่องจริงเหรอ?
เอ่อนี่มันเรื่องอะไรกันแน่อะ